ได้หมด ถ้าเราพร้อมมากที่สุดเราได้เปรียบมากที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องขนขวายหาความรู้ นะแล้วถ้าไม่รู้เลยว่าจะไปเอาที่ไหนก่อน ก็ง่ายนิดเดียวก็ไปที่กระทรวงพาณิชย์ นะฮะไปที่สภาอุตสาหกรรมไปที่สภาหอ ข้อมูลให้เราเยอะแยะผมเรียนให้ทราบเลยวิธีการแข่งขันอีกหน่อยจะรุนแรงจริงๆแล้วผม ยังแนะนำให้พวกทำอุตสาหกรรม ว่าถ้าคุณไม่แข็งแรงจริง แล้วคุณมีโอกาสขายกิจการของคุณขายไปเลย แล้วคุณไปทำอะไรไปทำซื้อมาขายไป ไปทำ trading อีกหน่อยเนี่ยของจะดีขึ้นมาตรฐานจะดีขึ้นราคาจะถูกลงเพราะว่ามีการแข่งขันกันอย่างมาก ของดีจะเข้ามาของไม่ดีจะขายไม่ได้ ถ้าเราคิดง่ายๆแบบนี้นะ คนที่เก่งในด้านอุตสาหกรรม คนที่เก่งในด้านบริการก็ขนขวาย ไปซื้อกิจการของคนอื่นฐานของคุณจะได้ใหญ่ขึ้นขอเชิญสไลด์ต่อไปเลยครับ เพราะฉะนั้นโอกาสของธุรกิจไทยนี่มีเยอะแยะ ถ้าพูดรวมๆแล้วนะฮะ เวลานี้ ประเทศไทยเรามี65ล้านคนเราทำธุรกิจภายในประเทศมันก็มีทำให้65ล้านพอเปิดมามี600ล้านคนเราทำได้เยอะมากเลย คิดง่ายๆแบบนี้ นะฮะเพราะฉะนั้น กว่าที่เราจะทำจาก65ล้านไปถึง600ล้านเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการปรับปรุงเนี่ยมันต้องเยอะ นะฮะ เราต้องมีทั้งเชิงรุกเชิงรับในการที่เราพยายามที่ทำธุรกิจของเรา อีกหน่อยนะฮะผมคิดว่า มาตรฐานของสินค้าหลายๆอย่างจะดีขึ้น ไอ้สิ่งที่มันจะต้องแข่งกันจริงๆก็คือการบริการลูกค้า ผมว่าเชิง ถ้าสมมุติว่าเราทำ เชิงรับผมคิดว่าเราต้องอย่างก่อนอื่นเราต้องทบทวนเรื่องต้นทุนการทำธุรกิจของเรา นะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะเอานวัตกรรมใหม่เข้ามาช่วย ถ้าเราทำในเชิงรุกเราก็ต้องไปดูที่ว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร ทำอะไรก็ได้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องไปดูประโยชน์จาก AEC ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ติดตาม พัฒนาการของเรื่อง AEC ถ้าเราพร้อม ผมว่ามันง่ายถ้าเราไม่พร้อม ผมการันตี 100% เลยเราเตรียมตัวเจ๊งได้เลย นะครับถ้าคุณเล็กจริงๆไม่เป็นไรถ้าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้ดีทำไปเถอะ จะมีคนเข้ามาซื้อของคุณเยอะจะมีคนเข้ามาแข่งกับคุณ เรื่องพวกนี้เราก็ต้องค่อยๆติดตามไปนะเชิญฮะ มีประเด็นอยู่ 4 ประเด็นเรื่องท้าทายนะฮะ จริงๆแล้วแต่ละประเทศเนี่ยความแตกต่างเรื่องกฎหมายก็มีปัญหาอยู่ เวลานี้สิ่งที่สำคัญก็คือรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยจะต้องร่วมมือกับรัฐบาลของประเทศต่างๆแล้วก็ร่วมภาคเอกชน ปรับปรุง กฎหมายต่างๆให้มันสอดคล้องกันความมุ่งมั่นของอาเซียนก็คือต้องการให้เป็นตลาดและฐานผลิตเดียวเพราะฉะนั้นกฎหมายอะไรที่ทำให้กีดกันในทางการค้าก็ไม่ควรจะมีควรจะถูกแก้ไข แล้วเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ มันต้องใช้เวลาหน่อยแต่พอวันที่31ธันวาคม2015เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นถ้าถามผมว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมบอกทุกอย่างมันจะชุลมุนไปหมด เพราะว่าอะไรเพราะคนเรายังไม่ค่อยเข้าใจแล้วต้องให้มีไฟลนก้นก่อนแล้วค่อยมาแก้กันจริงๆแล้วเขาควรจะทำตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะฮะ สำหรับ อีกอันหนึ่งประเด็นที่ท้าทายก็คือเรื่อง ผลประโยชน์ของชาติกับผลประโยชน์ของอาเซียนส่วนรวม อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น common sense นะ ถ้าคุณต้องการให้ภูมิภาคอาเซียนเจริญเติบโต ได้ดีและไปได้ด้วยกันอย่างยั่งยืน คุณต้องดูแลแล้วก็คิดถึงผลประโยชน์ของอาเซียนมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละประเทศเขาก็มีปัญหาของตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องของวันนี้มันก็ต้องมี compromise ต้องมีการมาคุยกันแล้วก็ ให้บ้างยอมมั่งไม่ยอมมั่งอะไรเหล่านี้เป็นต้นในที่สุด ภูมิภาคเราก็จะไปได้นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องประชาสัมพันธ์ของ AEC คนส่วนมากไม่ค่อยรู้หรอกครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมบอกได้อย่างเดียว ว่าอีกหน่อยพอ AEC เกิดขึ้นแล้วการแข่งขันจะสูงคนที่ชอบช้อปปิ้งจะสบายเพราะของจะถูกลง แต่การประชาสัมพันธ์ AEC นี่ต้องประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนทั่วไปแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำธุรกิจ ประเทศไทยโดยเฉพาะ SME เท่าที่ผมสังเกตมานะ เมื่อ 3-4 ปีก่อนไม่ค่อยสนใจ ไม่คิดว่า AEC น่าจะมีผลต่อธุรกิจของเขา แต่เวลานี้ใกล้ๆแล้วก็มีการตื่นตัวกันมากขึ้นเรื่องนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ต่อไปนะอันสุดท้ายอันนี้นะฮะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาษา เรื่องภาษานี่เป็นเรื่องสำคัญผมจะบอกให้ว่า 45 ปีก่อน ตอนที่ 5 ประเทศแรกเขาจะตั้งอาเซียน เขาบอกว่ายังไงบอกเดี๋ยวเรามาตั้งสมาคมอาเซียนกัน ฝรั่งนอกอาเซียนเขาแปลกใจว่าไอ้5ประเทศเนี่ยเขาจะทำอะไรกันอีกหน่อยเราคงไม่รู้เรื่องว่าเขาจะทำอะไรกันเพราะเขาจะรวมตัวกัน เขาไปสืบทราบมาว่าภาษาที่จะใช้ ในอาเซียนเนี่ยคือภาษาอังกฤษ ประเด็นของผมก็คือว่า ฝรั่งเขาก็สบายใจ ว่าเราเขียนอะไรเขาอ่านแล้วก็รู้เรื่อง อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขาบอกเรามานานแล้ว ว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญเราต้องเรียนภาษานี้ จริงๆแล้วภาษานี่ยิ่งรู้มากภาษายิ่งดีคุณสังเกตดู600ล้านคนในอาเซียน มีอยู่ประมาณ300ล้านคนที่รู้จักภาษา ภาษาคือภาษาอินโดภาษามาเลภาษาเขียนยาวี300ล้านคนรู้จักภาษานี้นะถ้าคุณรู้จักภาษานี้ก็ดีผมคิดว่าภาคใต้อะเยอะเลยที่รู้จักภาษานี้ นะ ภาษาอีกภาษาที่น่าจะรู้จักก็คือภาษาจีน เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาเนี่ยผมคิดว่าทั้งภาครัฐเนี่ย ควรจะ กระตือรือร้นให้มีการสอนภาษาอังกฤษและภาษาเพื่อนบ้านอย่างแพร่หลายในประเทศไทย ไม่ช้าเกินไปหรอกครับ แต่ต้องเร็วๆหน่อย เพราะว่าอะไรเพราะสังเกตดูนะคนที่มาจากลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียเขาขึ้นมาประเทศไทยเขารู้เขาฟังเรารู้เรื่องเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและประเทศไทยต้องปรับปรุงเรื่องนี้อย่างจริงจัง ถ้าคุณสังเกตดูนะฮะ ไอ้ความด้อยในเรื่องการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยน่าเป็นห่วง รัฐมนตรีศึกษาธิการที่ผ่านมา14 ปีเรามีอยู่12 คนคุณคิดว่าอย่างนี้ต่อเนื่องไหม อย่าให้พูดมากเลยครับอยากจะฝากเรื่องนี้ไปให้ทางภาครัฐ ว่าอยากจะให้มีการ ปฏิรูปเรื่องการศึกษาของประเทศไทยให้ดีขึ้นนะเราจะได้ตาม เรื่อง AEC ไปได้อย่างใกล้ชิดผมเป็นห่วงที่สุดเลยคนที่ถ้าเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเนี่ยคนไทยไม่ค่อยชอบออกไปทำงานข้างนอก นะตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะตอนนี้ต้องขนขวายออกไปข้างนอกต้องกล้าออกไปข้างนอกต้องเข้าใจภาษาเพื่อนบ้านต้องเข้าใจภาษาอังกฤษเพื่อที่ได้สื่อสารกับเขาได้ ถ้าค่าแรงของเราแพง เราต้องไป ย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นวัตถุดิบที่ถูกกว่าที่อื่นเราต้องกล้าย้ายไป แล้วจะมีคน มาประเทศเราเยอะแยะเลยเพราะว่าของเราก็มีของดี ค่าแรงอาจจะแพงฝีมือเราอาจจะดีกว่าเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้น ขอสรุปตรงนี้ง่ายๆนะฮะ สไลด์ต่อไปนะฮะ อ๋อไม่มี ไม่เป็นไรผมจะสรุปว่า ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนต้องช่วยเหลือกันนะความจริงใจของภาครัฐผมว่ามี นะฮะแต่วิธีทำยัง ไม่สู้ดี วิธีทำยังไม่รวดเร็วพอแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้ภาครัฐเนี่ย ช่วย ประคับประคอง SME ของเรา ให้มาก ผมเรียนให้ทราบว่าเรื่องโลจิสติกเนี่ยนะ ผมไม่ใช่ expert อาจารย์พงชัยเป็น expert เดี๋ยวคงจะมีเรื่องดีๆเล่าให้ฟัง แต่เรื่องโลจิสติกเนี่ย พวกบริษัทใหญ่ๆโลจิสติกเนี่ยอีกหน่อย ของในภูมิภาคหรือของโลกเนี่ยอีกหน่อยเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเราได้อย่างง่ายมากขึ้นเลย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยในอาเซียนทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเนี่ย ทำงานเรื่องโลจิสติกต้องดูที่ว่าเราจะรวมกันได้ยังไง นะฮะแล้วจะรวมกับเขาด้วยได้ยังไง แต่ถ้าอยู่โดดเดี่ยวเล็ก ๆ นี่ผมว่า จะคงจะลำบากนะผมก็ขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับในรอบแรกกราบขอบคุณคุณอรินจิราครับขอบคุณครับผมท่านใช้เวลา 19 นาทีนะครับผมให้เวลานี้20 นาทีเดี๋ยวจะทดเวลาท่านครับ ท่านพูดให้ฟังแล้วนะครับว่า AEC คือการรวมตัวของ 10 ประเทศ ซึ่งมีกฎบัตรของ AEC ออกมาแล้วด้วย กฎบัตรก็คือมีข้อตกลงร่วมกันที่จะใช้ธรรมนูญร่วมกันแล้วนะครับและใน 10 ประเทศนั้นประชากรเกือบ600 ล้านคนมี 3 เสาหลักอยู่ในนั้นเสาหลักที่ 1 ความมั่นคงเสาหลักที่ 2 คือด้านเศรษฐกิจที่เราพูดถึงเสาหลักที่ 3 ก็คือด้านวัฒนธรรม นะครับประเพณีวัฒนธรรมซึ่งในภูมิภาคนี้เนี่ยใน10 ประเทศนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับในขณะเดียวกันประเทศไทยเป็นประเทศซึ่ง อยู่ตรงกลางที่สุดของกลุ่มนี้ นะครับท่านได้เล่าให้เราฟังมาตรงนี้ต่อไปนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณยูเจียนยืนโยจืนพงศ์ซึ่งท่านเป็นนายกสหพันธ์การขนส่งแห่งประเทศไทยชื่อคุณยูเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมอธิบดีหลายคนได้ยินชื่อท่านนี่พอได้ยินชื่อว่าคุณยูจะเข้าพบนี่หนาวเลยนะครับเพราะว่าท่านเวลาท่านไปนี่ท่านเคลื่อนด้วยรถบรรทุก10 ล้อนี่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เอาไปประท้วงนะท่านขับช้าๆ800 คันนะครับเพราะนั้นชื่อเสียงท่านนี่น่ากลัวพอสมควรนะครับนี่ลองฟังท่านดูนะครับว่าโลจิสติกในฐานะท่านเป็นผู้ประกอบการโลจิสติกเนี่ยนะครับเราฟังว่า AEC มาอย่างนี้ จะเตรียมความพร้อมอย่างไรขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณยูครับผม
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ ก็สวัสดี ท่านนายก ต่อไม่ได้ อ๋อ
คุณยูเชิญก่อนนะครับไม่ต้องยูเชิญเลยครับ
ท่านนายกสมาคมฮะ ก็เรียนท่านนายกสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ ท่านนายกสมาคมทุกสมาคมที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณมากที่ได้ เสียสละเวลากันมา รวมทั้งผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็เรื่องของ AEC นั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยในทุกเวทีในแต่ละแห่งเนี่ยก็พูดกันมา มาก แต่ว่าก็ถึงเวลาที่จะต้องตื่นตัวนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาสไลด์มาเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นงานเสวนา ก็คิดว่าเป็นการถามไปต่อไป แต่ก็ได้คุยกับอาจารย์พงชัยแล้วว่าผมจะขอยืมอาจารย์ พงชัยสไลด์ที่มีก็จะยืมอาจารย์พงชัยใช้ นะครับส่วนที่ จะต้องหา ไม่มีก็โอเคก็เดี๋ยวก็ว่ากัน นะครับ AEC จริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดกันวันนี้เนี่ย เราไม่ได้เพิ่งจะเปิดขึ้นมานะครับ แต่อาเซียนเราเนี่ยได้ร่วมมือกันเนี่ย46 ปีมาแล้วจากในอดีตที่เราเริ่มก่อตั้งอาเซียนมาแต่ในขณะนั้นเนี่ย จะมีอยู่5ประเทศเท่านั้นเองคือไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และมาเลเซีย ตรงนั้นเนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องของ <laughs> ความมั่นคง ใน ภูมิภาคนี้เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยภูมิภาคนี้มันมีทฤษฎีของโดมิโนซึ่ง มันมีสองค่ายใหญ่ก็คือค่ายคอมมิวนิสต์แล้วก็ค่ายของ ทุนนิยมนะครับ ในการเปิด AEC จริงๆนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาการมาเรื่อยๆเนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ยเรา กำลังที่จะ ไปถึงขั้นตอนที่3นะครับพูดจริงๆก็คือจะเป็นขั้นตอนที่3ของการรวมกลุ่มถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับการรวมกลุ่มของสหภาพยุโรปนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วก็คืออันดับ3ใน10ประเทศนั้นเนี่ย ก็คือ ภายหลังจากนั้นเนี่ยในปี1984 บรูไนก็เข้ามานะครับ1997เนี่ยก็มีอีก3ประเทศเข้ามา ก็คือพม่า ลาวแล้วก็เวียดนามสุดท้าย1999ก็คือประเทศกัมพูชา ได้เข้ามาเป็นสมาชิกร่วมกันทั้งหมด10ประเทศด้วยกันก็ซึ่งมีประชากรทั้งหมดนั้นก็คือ600ล้านคนนะครับ600ล้านคนนั้นเนี่ยก็คือในขณะนี้เนี่ย ในหลายประเทศ นะครับ ในทุกประเทศทั่วโลก ก็จะมองไทยเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของอาเซียน ไม่ว่าจะเป็น ประเทศจีนซึ่งได้ประกาศว่าจะเอาไทยเป็นศูนย์กลางอาเซียนนั้นเนี่ยจีนได้ประกาศมา นานพอสมควรแล้วครับ ประกาศเพื่อที่จะให้ ประชาชนของเขาพ่อค้านักธุรกิจของเขาเนี่ยได้เตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่อาเซียนอย่างไร จะดำเนินการอย่างไรดังนั้นเราจึงจะเห็นกลุ่มพ่อค้าจีนบริษัทยักษ์ใหญ่โลจิสติกหรืออะไรต่างๆนั้นเนี่ยได้เข้ามาทำเรื่องของคลังสินค้าเรื่องสายเดินเรือ เรื่องของการทำโลจิสติกทุกขบวนท่าทั้งหมดนั้นเนี่ย ได้เข้ามาหมดแล้ว ก็เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของการขนส่งทางบก นะครับซึ่งในการขนส่งทางบกของตรงนี้นั้นเนี่ย ทุกคนก็กล้าๆกลัวๆที่จะทำนะฮะก็ยังมีปัญหา ดังนั้นเนี่ยในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย ก็คือทุกคน ก็มองว่าตรงนี้นั่นแหละ จะเป็นส่วนสำคัญทีนี้เราจะอยู่กันอย่างไรในกลุ่มประชากรของอาเซียนนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ ในอาเซียนนั้นวันนี้เนี่ยเรา มีอยู่3เสาหลักอย่างที่อาจารย์ชัยวุฒิได้พูดถึงนั้นเนี่ยก็คือ ประชาคมความมั่นคง ประชาคมวัฒนสังคมและวัฒนธรรม ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งเป็น3เสาหลักนะครับที่จะได้มารวมกัน แต่ผมมองดูแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของความเป็นอาเซียนนั้นเนี่ยก็คือเรื่องจิตวิญญาณ ในเรื่องจิตวิญญาณของความเป็นอาเซียนนั้นเนี่ยถ้าหากเราไม่มี ความเป็นจิตวิญญาณเดียวกันนั้นเนี่ย เราเองนั้นเนี่ยต่างคนต่างทำในแต่ละประเทศเนี่ยต่างคนก็ต่างแข่งขันเพราะหวังที่จะเอาดีต่อประเทศตัวเองนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นจุดอ่อน ในการที่เรา จะไปรับมือกับ ต่างชาตินะฮะเพราะต่างชาติเวลานี้เข้ามาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสหภาพยุโรปก็ดีจะเป็นกลุ่มของอเมริกาซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ ทั้งทุนทั้งเทคโนโลยีทั้งอะไรต่างๆยักษ์ใหญ่อย่างจีนเข้ามานั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้นั้นเนี่ยถ้าหากเราไม่มีความเป็นจิตวิญญาณของอาเซียนเนี่ยใน10ประเทศนี้เนี่ย มันจะโดนเกี่ยว ผลประโยชน์ทั้งหมดไปเลยแล้วเราก็จะไม่มีอำนาจในการต่อรองกับกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญว่า เราจะทำยังไงต่อการที่เราจะเปิดอาเซียน ผมคิดว่า เรื่องนี้ ในฐานะที่เราเป็นคนไทย ประเทศไทยเรานั้นเนี่ยรัฐบาลเองนั้นเนี่ย จะต้องวางยุทธศาสตร์ ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทย นะครับ ยุทธศาสตร์ของเรานั้นเนี่ยจะทำอย่างไร แล้วเราจะต้องวางกลยุทธ์อย่างไร เรื่องของทั้งสองส่วนนั้นเนี่ยมันจะต้องไปควบคู่กัน การวางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยทำอย่างไรนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า วันนี้ประเทศไทยมีประชากร 60 ล้านคนเศษ ประชากรอาเซียนมี 600 ล้านคนใน 60 ล้านคนนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ยิ่งใหญ่มากกว่านี้มีพลังมากกว่านี้เนี่ย เราคงจะต้องเอาประเทศข้างเคียงไม่ว่าจะเป็น ประเทศกัมพูชาลาวเวียดนามและพม่านั้นเนี่ย ทั้ง 4 ประเทศนี้เนี่ยมารวมกลุ่มกับประเทศไทยเนี่ยเพื่อให้เป็น พลังที่ใหญ่ double ขึ้นมาอีก 3 หรือ 4 เท่าเพราะถ้าหาก 4 ประเทศนี้รวมกันเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันจะมีประชากรประมาณ 200 ล้านเศษซึ่งตัวเลขผมก็ดูจากในนี้เอาละกันว่าผมคิดดูแล้วคร่าวๆก็ประมาณ 200 ล้านเศษเนี่ย มันจะเป็นการรวมกลุ่ม ซึ่งทำให้พวกเรามีความแข็งแรง แล้วการรวมกลุ่มของเรานั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากเพราะว่า ในเรื่องของโลจิสติกในเรื่องของการขนส่งทั้งหมดนั้นเนี่ย เราเชื่อมต่อทางบกนั้นเนี่ย ทั้ง 4 ประเทศ 5 ประเทศทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมได้ ดังนั้นในครั้งนี้เนี่ยเมื่อเรา มีพละกำลัง มีประชากรมี สเกลใหญ่พอในการที่จะพัฒนาหรืออะไรต่างๆนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะวางแผนต่อกรยังไงกับสิงคโปร์กับมาเลเซียซึ่งขนาดนี้เนี่ยก็กำลังแข่งขันกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก เมื่อเรามีอำนาจการต่อรองผมคิดว่าการที่จะรวมมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันร่วมกันเนี่ยเป็น7ประเทศที่อยู่บนบกนั้นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็จะต้องวางแผนต่อไปว่า ประชากรบนเกาะนั้นเนี่ยจะทำยังไงกับประชากรบนเกาะอีกประมาณ300ล้านคนโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องเป็นกลยุทธ์ที่เราจะต้องวางกันเพื่อที่จะให้เป็นปึกแผ่นให้ได้ใน600ล้านคน อันนั้นก็คือการที่เราจะต้องวางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยนะฮะเพื่อที่จะ ดำเนินการให้อยู่ให้ได้ภายในอาเซียน ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยเองนั้นเนี่ย พ่อค้าเองนะนักธุรกิจเองมีความสามารถอย่างมากแต่เราเองนั้นเนี่ยยังขาดผู้นำที่เข้าใจ แล้วก็ในเรื่องของการวางยุทธศาสตร์หรือในการวางกลยุทธ์นั้นเนี่ยจะทำอย่างไร ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย รัฐบาลเองก็คงจะต้องคิดนะฮะแต่ว่าภารกิจในหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็จะมีเรื่องที่จะต้องทำทีนี้ในเรื่องของกลยุทธ์นั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าเราจะทำยังไงกับกลยุทธ์ซึ่งยุทธศาสตร์มันพูดง่ายไอ้กลยุทธ์มันก็พูดง่ายแต่เราจะทำอย่างไรนั้นเนี่ย ในเรื่องของ กลยุทธ์นั้นเนี่ย การค้าชายแดนทั้งหมดเนี่ยที่เรามีอยู่รอบประเทศนั้นเนี่ย มันมีด่านอยู่ค่อนข้างที่จะมากนะครับตั้ง10กว่าด่านนะครับด่านตั้งแต่ ฝั่งลาวเนี่ยเรามี สะพานข้ามแม่น้ำโขง4แห่งตอนนี้มี4สะพานอันนี้เนี่ย ก็คือด่านซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่ด่านฝั่งตะวันตกฝั่งพม่าฝั่งอะไรต่างๆอันนี้เนี่ยเราก็มีอยู่ นะครับรวมทั้งกัมพูชาและก็ ทางสะเดาแล้วก็ปะดังเมซาทางใต้ แต่ผมเองอยากจะยกตัวอย่างเพียงแค่2เส้นทางนะก็คือเส้นทางของกรอบความร่วมมือ ของกลุ่มประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับก็คือเส้นทางหมายเลข R3 เส้นทางหมายเลข R3 นั้นเนี่ยเราก็จะต้องวางกลยุทธ์แบบหนึ่งในการที่จะรองรับ กับการที่ จากที่เราวางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเราจะต้องวางกลยุทธ์อย่างไร เพราะเส้นทาง R3 นั้นเนี่ยมันมี R3E และ R3W เส้นทางทั้งสองเส้นทางนี้เนี่ย สินค้าจีนเนี่ยจะเข้ามาตั้งแต่ทางน้ำ ตั้งแต่ทางบกนะครับทั้งสองเส้นทางนี้เนี่ยระยะทางเนี่ยจากชายแดนไทยลาวกับชายแดน ลาวจีนนั้นเนี่ยมีระยะห่างกันไม่ถึง250กิโลเมตรนะฮะ ขณะนี้รถบรรทุกวิ่งเนี่ย ประมาณ5ชั่วโมงเนี่ยจาก ชายแดนจีนก็จะถึงชายแดนไทยในเพียงแค่5ชั่วโมงนะฮะตอนเช้าเนี่ยเปลี่ยนถ่ายรถของเนี่ยเย็นเนี่ยข้ามด่านเข้าประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้นกลยุทธ์ของตรงนี้นั้นเนี่ยเราจะต้องวางแผนยังไงในการที่จะไม่ให้จีนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างไร นะครับเรื่องนี้เราก็จะต้องวางแผนกันนะครับนั่นคือกลยุทธ์เส้นทางทางน้ำก็ดีจีนเองนั้นเนี่ยที่บ่นว่าที่พวกเราบ่นกันว่าน้ำมันแห้งน้ำมันแล้งนั้นเนี่ย ภายใน 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนได้บริหารจัดการน้ำเนี่ยอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นระบบ วันนี้เนี่ยสังเกตดูแม่น้ำโขงวันนี้เนี่ยสามารถที่จะเดินเรือได้ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยแล้งไปตั้งหลายสิบจังหวัดแล้ว แล้งแบบไม่มีน้ำใช้เลยแทบทุกจังหวัดของทุกภาคยกเว้นภาคใต้เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยการ control น้ำการบริหารจัดการน้ำบนเส้นแม่น้ำโขงของจีนนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ เขาก็ทำสำเร็จแล้วนะครับในระดับหนึ่งผมคิดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั้นเนี่ยการ บริหารจัดการน้ำบนแม่น้ำโขงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางซึ่งเรือจีนเนี่ยจะใช้สัญจรในการที่จะขนส่งสินค้าทางน้ำมาค่อนข้างมาก อันนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงที่จะสกัดกั้นไม่ให้สินค้าจีนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเร็วเกินไปนักเพราะว่าตรงนี้มีทั้ง 2-3 ประตูอันนี้คือ R3E นะครับ ส่วน R3W นั้นเนี่ยในขณะนี้ก็ยังจะเป็นเส้นทางที่น่ากลัวที่จีนจะเข้ามาทางไทยโดยผ่านประเทศพม่า เส้นทางนี้ก็จะใกล้กว่าเก่าอีกนะครับแต่ก็ในขณะนี้ยังไม่มีการใช้ อย่างเป็นเรื่องเป็นราวจะมีบ้างก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็น เรื่องของกลยุทธ์ที่เราจะต้องวาง ส่วนเส้นทางหมายเลข R9 นะครับ ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เราจะต้องวางกลยุทธ์อย่างไร เส้นทาง R9 เนี่ย บนฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเนี่ยใน การวางกลยุทธ์เนี่ยเราก็ต้องวางต่างกัน เพราะว่าทางฝั่งตะวันตกของไทยนั้นเนี่ยเข้าพม่าเข้าแม่สอด วันนี้เนี่ยทางแม่สอดของเราเนี่ยผมจะยกตัวอย่างแค่ด่านแม่สอดการค้าการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับมีความค้าหลากหลายมีความ แข่งขันกันค่อนข้างที่จะน้อยเมื่อเปรียบเทียบกันนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย เราจะต้องทำยังไง ให้ตรงนี้เป็นโอกาสของ สินค้าของไทยเนี่ยที่สามารถที่จะหลั่งไหลเข้าไปสู่พม่าให้ได้มากกว่านี้ให้ได้เร็วกว่านี้อันนั้นก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราจะต้องวางเพราะ มันต่างกัน นะครับ อันนี้เราได้เปรียบเราก็ต้องวางกลยุทธ์แบบหนึ่งเมื่อกี้บนเส้นทาง R3 สายเชียงของเนี่ยเราเสียเปรียบ เราก็จะต้องวางกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ เส้นทาง R9 หรือเส้นทาง R8 ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเส้นทาง R9 เนี่ยมันอยู่ในกรอบความร่วมมือของระเบียงเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขงแต่เส้นทางนี้เนี่ยไม่เหมาะสมเท่าไหร่ในการที่จะทำขนส่งนัก นะครับเพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ย มันมีปัญหาเริ่มต้นตั้งแต่ประเทศเวียดนามแล้ว เพราะว่าท่าเรือดานังนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงกลางของประเทศ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย การค้าการเจริญเติบโตต่างๆนั้นเนี่ย มันจะอยู่ทางเวียดนามเหนืออยู่บนท่าเรือ ฮานอยท่าเรือไฮฟองซึ่งเป็นเมืองหลวงในขณะเดียวกันทางใต้เนี่ยมันก็อยู่ในโฮจิมินห์ดังนั้น ท่าเรือ ดานังบนเส้นทางหมายเลข9นั้นเนี่ย ก็ไม่มีกำลังที่จะขับเคลื่อนเท่าไหร่นัก เรื่องนี้เราเองเราก็ต้องดูว่าเราจะวางกลยุทธ์อย่างไร นะครับบนเส้นทาง R9 กับบนเส้นทาง R8 เส้นทาง R9 กับเส้นทาง R8 เนี่ยก็เป็นเส้นทางที่จะทะลุเข้าไปในเวียดนามแล้วก็เข้าไปสู่ประเทศจีนได้ สินค้าหลักๆที่เราจะไปตรงนี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกผลไม้เป็นหลักนะฮะก็จะมีทุเรียน มีมังคุดมี เงาะแล้วก็มีลำไยนะฮะเป็น4ตัวหลักที่เราขนส่งสินค้าผ่านเวียดนามแล้วก็ไปจีนนะฮะก็เข้าไปทางมณฑลกวางสี ในเส้นทางนี้นั้นเนี่ยเราเองนั้นเนี่ย เราก็จะต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าการลุกเข้ามาของเวียดนามนั้นเวียดนามเอง ก็คิดจะลุกเข้าสู่กัมพูชาเข้าสู่ลาว เพื่อที่จะส่งสินค้าข้ามไทยเพื่อที่จะเข้าส่งสินค้าไปที่พม่าเหมือนกัน ดังนั้นกลยุทธ์และรูปแบบในการวางแผนเนี่ยเราก็จะต้องวางต่างกันมิฉะนั้นเนี่ยในแต่ละลูกของแต่ละด่านแต่ละประตู เราจะต้อง ตั้ง ให้ดีแล้วก็วางกลยุทธ์เพื่อที่จะสับพยุทธ์ให้ได้ชนะทุกด่านถ้าหากเราจะทำโมเดลเดียวกันหรือรูปแบบเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ประสบผลสำเร็จในการที่จะวางยุทธศาสตร์ประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยมันจะกลับกันกลายเป็นว่าทุกด่านเนี่ยเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาได้อย่างอิสระเสรีและเราเองนั้นเนี่ย เราจะสู้เขาไม่ได้นะครับก็ในรอบแรกถูกเตือนไปแล้วก็ผมขอเอาแค่นี้ก่อนนะอาจารย์นะครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านนายกสหพันธ์การขนส่งแห่งประเทศไทยคุณยูเจียนยืนพงศ์นะครับท่านได้เล่าให้เราพาเราไปดูถึงเส้นทางทะลุขึ้นไปถึงพม่านะครับออกไปถึงจีนนะครับแล้วก็ไปทางเวียดนามนะครับ เราเองอยู่ทางใต้เนี่ยเรารู้ดีว่าเมื่อก่อนนี้ใครต่อใครถ้าชวนมาสัมมนาหาดใหญ่อยากจะมากันเพราะสินค้าของจีนนี่มันมาทางเรือแล้วมันก็ขึ้นท่าเรือบัตเทอร์เวิร์ดเสร็จแล้วมันก็ดันเข้ามาทางประดังเบซาทุกคนมาหาดใหญ่เพื่อจะมาซื้อสินค้าหนีภาษีของจีนที่บ้านเราแต่วันนี้มันเปลี่ยนทางซะแล้วครับมันมาทางนู้นนะครับมาทางเชียงแสนมาทางนู้นเลยนะครับไหลมาทางด้านนู้นแล้วก็ท่านได้พูดถึงว่ากลยุทธ์เราจะต้องเตรียมการอย่างไร ที่จะวางกลยุทธ์ในการ เดินสู้กับระบบการขนส่งอย่างที่เราเห็นภาพอย่างเงี้ยซึ่งกลยุทธ์นั้นคงจะไม่เป็นกลยุทธ์เดียวมันคงจะใช้ไม่ได้สำหรับทุกด่านทุกเส้นทางที่มันเข้ามาในขณะที่เราเป็นศูนย์กลางอย่างนี้นั่นคือภาพที่ทางท่านนายกสหพันธ์การขนส่งประเทศไทยท่านได้วางภาพให้เราเห็นนะครับตอนนี้ก็ต้องมาคุยกับหมอตำแยนะครับกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์ชัย อธิคมรัตนกุลท่านเป็นหมอตำแยจริงๆเพราะท่านทำคลอดสมาคม